ZX แนวอื่นไม่กัดจริงเลยฝ่าทีเลย ตัวเดียวไม้แตกเลย ตัวเดียวไม้แตกเหรอไม่แตกวิ่ง ยังอยู่ยังมี ZX ไม้หนึ่งครับ ZX ไม้แต้มครับเจ้า ZX นะครับจากค่ายฮันเตอร์ครับผมเหยื่อตัวใหม่ครับ ใช้ดีจริง เสียงไม่หลิวเพราะมากครับผมเสียง ลากตีน้ำเบาๆเป็นฟองดีมากเลยอะ เสียงเพราะด้วย โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับเดี๋ยวจะมืดกับผมเอกเทียร์ครับ ZX เกียร์ตัวใหม่จากค่ายฮันเตอร์ครับ รูปทรง เสมือนจริงมาก เด็ดขอบอกตัวนี้ ZX สเปคช่อนไทยกับผมเอกเทียร์